ชีวิตมึงอย่าไปยุ่งยากลำบากยากใจเข็นใจอะไรกันเยอะแยะถ้ามึงใช้ชีวิตแบบสบายๆยอมรับทุกอย่างได้ตามความเป็นจริงอะไรจะมาก็มาอะไรจะไปก็ไปอะไรยังไม่มาเดี๋ยวมันก็มาอะไรมันจะมาที่มันมาแล้วเดี๋ยวมันก็ไปถ้ามึงยอมรับตามความเป็นจริงได้ทุกอย่างจบ มึงไม่ต้องทุกข์กับอะไรเลย สบาย มีความสุขใช้ชีวิตง่ายๆธรรมะมึงจะหยิบฉวยเอาตอนไหนก็ได้แต่มึงไม่หยิบ มึงไปติดกับอะไรก็ไม่รู้ เพ้อเจ้อไปนั่งยึดมั่นถือมั่นกับอะไรก็ไม่รู้มึงปล่อยให้หมดเลย ใช้ชีวิตสบายๆปล่อยอยากทำอะไรทำแต่รับผลของการกระทำรับได้ทำไปเลยรับไม่ได้อย่าทำ มึงอยากทำอะไรมึงทำได้ทุกอย่างเลยตามความต้องการตามความพอใจแต่อย่าลืมมันมีผลตามมานะ ถ้ามึงพิจารณาดูผลแล้วมึงยอมรับไม่ได้มึงทำไม่ได้แน่เลยมึงทำแล้วมึงทุกข์ใจมึงทุกข์แน่นอนเลย วิธีการทำยังไง ไม่ต้องทำ แต่ถ้ามึงทำไปแล้วมึงยอมรับผลได้มึงยินดีต่อการรับความทุกข์นี้ มึงทำเลย แล้วมึงก็ไปรับผมเอา รับได้ก็ทำรับไม่ได้ก็ไม่ต้องทำเลิกทำหยุดทำจบ ชิล มึงหัดใช้ชีวิตชิลๆแบบนี้บ้างหัดยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงบ้าง หัดแก้ไขสันดานคือ